สวัสดีครับมาพบกับผมครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขัน ฟุตบอลโคปาอเมริกาครับรอบแปดทีมสุดท้ายครับก่อนที่จะฟังการวิเคราะห์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์ให้เยอะนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับพบกับทีมชาติเอกวาดอร์ครับถือว่าคู่นี้ เป็นคู่ที่มาโคจรพบกันในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับซึ่งผลงานของทั้งสองทีมครับเจอกันนัดล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นการคัดฟุตบอลโลก นะครับอาร์เจนตินาเอาชนะทีมชาติเอกวาดอร์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหถึงว่า ฟอร์มนัดล่าสุดในรายการนี้ของทั้งสองทีมนะครับ อาร์เจนตินาครับแมตช์สุดท้ายนะครับเอาชนะทีมชาติโบลิเวียสี่ประตูหนึ่งแล้วก็ทีมชาติเอกวาดอร์นะครับเสมอทีมชาติบราซิลหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอาร์เจนตินาเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วก็เอกวาดอร์เข้ามาเป็นอันดับที่สามนะครับ ส่วน สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับทีมชาติอาร์เจนตินาหรือทีมฟ้าขาวของกุนซือลีโอสโกลารีนะครับถือว่า ทุบเอาชนะโบลิเวีย สี่หนึ่ง นะครับแล้วก็ทำให้กำชัยสามนัดรวดนะครับสภาพความพร้อมของทั้งทีมของทั้ง ทีมอาร์เจนตินาครับไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือตัวผู้เล่นที่ติดโทษแบนที่เข้ามาเพิ่มครับ หมายความว่าขุมกำลังของอาร์เจนตินาน่าจะลงสู่สนามแบบครบครันครับส่วนสโกลารีครับได้เตรียมจัดทัพใหญ่เจอกับทีมเอกวาดอร์แน่นอนครับพวกอ่าเมสซี่หรือกุลเนี่ยอาจจะได้ลงสู่สนามอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนทีมชาติเอกวาดอร์ของกุนซือกุสตาโบอันฟาโรครับ ที่ทำการเสมอกับบราซิลเนื่องจากบราซิลนะครับวันนั้นได้ขนผู้เล่นตัวสำรองลงกันเป็นจำนวนมากครับถือว่ายังไม่แพ้ใครนะครับทำให้สภาพทีมของเอกวาดอร์เนี่ย ต้องรอเช็คสภาพความพร้อมของมอยไซโซไซดอนนะครับที่ เช็คสภาพความฟิต วันนี้ครับอัฟโรน่าจะใช้ระบบเดิมครับคือ สี่ สี่ สอง ครับพวกอ่าเอนเนอร์วาเลนเซียลงสู่สนามแน่นอนนะครับ ส่วน เราลองมาไล่ดูนักเตะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมครับส่วนอาร์เจนตินาครับน่าจะมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาผู้รักษาประตูเป็น เอมิเลียโน มาร์ติเนสนะครับคู่กองหลังคือโมลิน่านะครับ มาร์ติเนสนะครับนิโคลัส อาเมนดี้นะครับมาร์กอส อากุนยานะครับส่วนคู่กองกลางเป็นอเล็กซานโด เปเรเดสโจวานี่ โซเลนโซนะครับส่วนคู่กองกลางเป็นคือสามประสานคือเลาตาโร มาร์ติเนส ลีโอเนล เมสซี่นะครับ แล้วก็อเล็กซานโด โกเมสแล้วก็คู่กองหน้าในเป็นพวกอา กุนอากูเรโรที่ลงสู่สนามอย่างแน่นอนนะครับส่วนทีมชาติเอกวาดอร์นะครับคือผู้รักษาประตูเป็นเอนนากาลินเดสนะครับ อังเกโล ปิเลโดนะครับปิเอโล ฮินักปีครับโรเบิร์ต อันโบตานะครับเพอร์วิส ตูปินยานนะครับ อารันฟังโกนะครับเซบาสเตียน เมนเดส มอยเซส ไซโซโดนะครับ ดิเอโก ปาลาซิออสนะครับคู่ศูนย์หน้าเป็นปีอันสโนนะครับแล้วก็เอนเนอร์วาเลนเซียที่จะลงสู่สนามของทีมชาติเอกวาดอร์ถือว่า งานนี้นะครับถ้าไม่มีผิดพลาดอะไรทีมชาติอาร์เจนตินาน่าจะตะกุยทางของตัวเองครับ เข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าผลงานของอาร์เจนติน่าตัวนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับเพราะว่าตัวนี้อาร์เจนติน่าก็ห่างหายจากแชมป์โคปาอเมริกาไปอย่างพอสมควรนะครับสอดคล้องกับที่ทีมชาติเอกวาดอร์เป็นรองเป็นอย่างหนักนะครับ ด้วยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับผมว่าอาร์เจนติน่าน่าจะมาโหดแน่นอนนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับโค้ชเตี้ยวิเคราะห์วิคนฟันทิ้งบอกว่า ทีมชาติอาร์เจนติน่าไม่แพ้แน่นอนครับเผลอๆมีถลุงครับเลียวเนลเมสซี่กับกุนอาเกโรที่จะฉลองกุนนะครับน่าจะฉลองครบหนึ่งร้อยนัดของทีมชาตินะครับฟันธงฟันทิ้งทีมชาติอาร์เจนติน่ามาแน่นอนครับไม่มีผิดหวังนะครับในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางให้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เยอะเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม